กินมานั่งจ่มอิหยังล่ะอยู่นี่
จมที่จะสิให้ข่อยเฮ็ดอิหยังนี่มีแต่สวิงนี่นี่กับขู่น้ำบักหลายหนึ่ง
โอ้ย ให้เฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิเป็นเรื่องเป็นราว
อุ้ย
มันคือบ่ออกคักแท้ละแหม
อุ้ยฝน
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ฝนตกหันเด้นี่ซุ่มนี่
ก็ยังว่าหว่านข้าวลงแล้วฝนก็ตก
บัดนี้มันก็บ่มี
ก็นั่นล่ะ ก็จั่งว่า อั่นข้อยสามเอาเนาะแม่เนาะ
อืม อือก็สิตามเอาตัวจังซี่
โอ้ย จักแม่นร้อนจักแม่นอ้าว
อือจังซี่ล่ะค่ะมันได้แรงแล้วมันก็
เจ้าเมื่อยอยู่บ่แม่
อันก็เมื่อยอยู่ติล่ะ
เฒ่า
อะไร
เอ๊ะ แต่ว่าจะมีบักแตงโม เอามาให้อีแม่กินแหน่เลาเมื่อย เอามาแนวหวานหวานเย็นเย็นมาให้เลากินแหน่ เพราะเลามีแรง
อือ
โอ้ยบักแตงโมคนว่าสิกินกับข้าวอยู่เฮ้ยเลยบ่ได้ลักกินจ้อย เสียบไม้ไว้ย่างกูมาแม่เฒ่านี่อยากกินแต่แนวแซ่บๆแต่บุล่ะเอออยากอยากกินบักแตงโมสุกคนเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ละสิได้กินเอาติบาด
โอ๊ย จักเฮ็ดแม่งอิหยังจักแม่นกะลกกะล่น
โอ้ยคนละถากินอยู่แหม
โอ
ตายหม้
ย
ดเลยบัดนี้โอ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 ้เฮ็ดจังไดนี่มันสิกินเอาได้บ่
มันสิกินได้บ่กันป้านนี่แม่ใหญ่เอ้ย
โอ้ยบุษาว่านางที่ถากินแสบๆอยู่เลยบ่ได้กินซ้ำบัดเฮ็ดจังไดบาดมันคือสร้างกะโลกคักแท้
โอ้ แต่แม่นบ่คือบ้านคือเมืองเขา ย่างอยู่บ้านถ้วยแตกยวดคนยังจะกะลกกะล่นแฮง
โอ้ยโอ้ยจักบาท
โอ้ย
ซื้อมาตั้งว่าสี่สิบบาทบ่ได้กินพอคำ
มันเหียถือขี้ดินแล้วนางเอ้ย
เอากินเอาซะ
กะยาหัวมันเถาะ
กินเอาซะ
คันสิเป็นแนวนี่
โอ้บ่ได้เรื่องได้ราวอิหยังคันว่าให้เอาบักแตงโมมาให้กินก็บ่อันนี้ ไปพู้นไปหางมปลางมหอยมาพู้นไป ไปหาแนวมากินแลงพู้นไป
มองสิได้กินติ
หม้องสิได้กินแลงกินงายมื้อแลงพู้นไปเร็วๆอย่ามายืนเฮ็ดสะเงอะสะแงะอยู่นี่ไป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 
โอ้ยสิให้กูมาหาหยังกินน้ำหลายปานนี้ให้ไปให้สวิงมาหากินโอ้ยคือสัวตายแท้เมียว่ะแท้ที่เจ้าแหมาให้โอ้ย
ว่าให้มาหาแนวกินมานั่งจ่มอิหยังล่ะอยู่นี่
จมที่จะสิให้ข่อยเฮ็ดอิหยังนี่มีแต่สวิงนี่นี่กับขู่น้ำบักหลายหนึ่ง
โอ้ย ให้เฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิเป็นเรื่องเป็นราว
อุ้ยโอ้ยโอ้ยมันละหมาดอกโอ้ยแพ้ได้อีก